นิทานเรื่องเจ้ากวางกับเขาวิเศษ กลางป่าลึกมีเจ้ากวางหนุ่มชื่อฟาโรห์ มันเป็นนักวิ่งที่เร็วที่สุดในฝูง ไม่มีใครไล่ตามมันทัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฟาโรห์ไม่เคยจะพอใจเลย เขาของมันเล็กและไม่สง่างาม ฟาโรห์อิจฉากวางตัวอื่นที่มีเขาใหญ่และสวยงาม มันเชื่อว่าถ้ามันมีเขาที่โดดเด่น มันจะได้เป็นที่เคารพ ได้เป็นจ่าฝูง และไม่มีใครกล้าดูถูกมันอีก วันหนึ่งฟาโรห์ได้ยินเรื่องเล่าของเขาวิเศษ ซึ่งว่ากันว่าใครได้ครอบครองจะกลายเป็นกวางที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันออกเดินทางตามหาเขาวิเศษจนไปพบนกฮูกเฒ่าผู้เฝ้าเขาวิเศษ เจ้าต้องการเขาวิเศษหรือ นกฮูกถาม ใช่ ข้ายอมแลกทุกอย่าง ขอแค่ให้ข้ามีเขาที่งดงามที่สุด นกฮูกยิ้มบางๆก่อนจะกล่าวว่า ถ้าเจ้าต้องการสิ่งหนึ่ง เจ้าก็ต้องสูญเสียอีกสิ่งหนึ่ง ไม่มีใครได้ทุกสิ่งพร้อมกัน ฟาโรห์ไม่สนใจคำเตือน มันรับข้อตกลงทันทีทันใด เขาของมันก็เปลี่ยนไป มันสูงสง่า แผ่กิ่งก้านเป็นประกายราวกับทองคำ เมื่อฟาโรห์กลับไปที่ฝูง กวางทุกตัวต่างตกตะลึง มันได้รับความเคารพในทันที กวางตัวอื่นหลีกทางให้ และทุกสายตาจับจ้องที่เขาของมัน แต่แล้วไม่นานฟาโรห์ก็เริ่มสังเกตบางอย่าง ทุกครั้งที่มันวิ่งเขาของมันติดกิ่งไม้ ลมที่เคยโอบกอดร่างของมันกลายเป็นภาระ เมื่อฝูงกวางถูกไล่ล่า ฟาโรห์พบว่ามันไม่สามารถหนีไปได้เร็วเหมือนเดิม มันดิ้นรนฝืนลากเขาหนักๆไปข้างหน้า แต่ก็ถูกทิ้งห่างจากฝูง มันตกอยู่ในอันตราย เพราะสิ่งที่มันภาคภูมิใจที่สุด วันหนึ่ง หมาป่าฝูงใหญ่เข้ามาล่ากวาง ฟาโรห์พยายามหนี แต่มันเคลื่อนตัวได้ช้ากว่าเดิม และในที่สุด เขาของมันก็ติดกับเถาวัลย์ มันได้ยินเสียงฝีเท้าของหมาป่าใกล้เข้ามา นี่คือตอนจบของมันใช่ไหม ขณะที่ฟาโรห์พยายามดิ้นรนนกฮูกเฒ่าก็บินมาหา เจ้ากวางหนุ่ม เจ้าสูญเสียสิ่งที่เป็นตัวของเจ้าจริงๆไปแล้วหรือ ฟาโรห์ชะงัก มันเริ่มคิดได้ว่ามันไม่เคยต้องการเขาที่งดงามเลยจริงๆ มันต้องการอิสระ ต้องการวิ่ง ต้องการเป็นตัวของมันเอง ข้าต้องการความเร็วของข้าคืน ฟาโรห์ร้องออกมา ทันใดนั้น เขาวิเศษสลายหายไป เขาของมันกลับกลายเป็นแบบเดิม และร่างของมันก็เบาดุจสายลม ฟาโรห์พุ่งตัวออกจากเถาวัลย์ วิ่งเร็วที่สุดเท่าที่เคยเป็นมา ลัดเลาะผ่านต้นไม้จนหมาป่าไม่สามารถไล่ตามได้ และแล้วฟาโรห์ก็กลับไปที่ฝูง โดยที่ไม่มีเขาวิเศษอีกต่อไป แต่คราวนี้มันไม่ได้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอีกแล้ว มันรู้แล้วว่าไม่มีอะไรที่ได้มาโดยไม่สูญเสียสิ่งอื่นไป และที่สำคัญกว่านั้น มันไม่จำเป็นต้องเป็นกวางที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ขอแค่ได้เป็นตัวของตัวเองก็เพียงพอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทุกสิ่งมีราคาที่ต้องจ่ายของมัน เราไม่อาจได้ทุกอย่างพร้อมกัน อย่าหลงลืมคุณค่าของตัวเอง เพียงเพราะต้องการการยอมรับจากผู้อื่น ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีทุกอย่าง แต่อยู่ที่การเป็นตัวของตัวเอง สวัสดีครับ